สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag วันคืนท่านก็อยู่กับ เกมระดับตำนานครับกับ Resident Evil 3 นะครับ คือเดี๋ยวเราไปกันต่อจาก EP ที่แล้วกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไปกันเลย let's go โอเคเดี๋ยวต้อง ไปตรง โรงพยาบาลนะครับ เอาเชื่อน้ำสิทธิ์ เอาแป๊บหนึ่งน้ำสิทธิ์ แอบอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ เอาแป๊บลุกขึ้นสติลโอ้โหติวตรง ติวแม่งโดนแซ่ฟาดแล้วแม่ง เอาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ยาผมไม่มียาแป๊บนึง เปิดมาก็ตายเลยไม่ได้นะเว้ย อุ่นไข่ไปก็แล้วกัน แป๊บนึงผมว่าต้องแช่แข็งไข่มันด้วย ลุกขึ้นก่อน เย็นไข่ไปดิมึง เย็นไข่ไปดิมึง เอาตายยัง ตายนะ เย็นไข่ไปดิ โอ้ยแต่ผมเกือบตาย ผมไปเอายาก่อนกัน เอ้ยเกือบตาย เย็นไข่ไปดิ เจออย่างนี้ก็เย็นไข่ไปดิ เดี๋ยวกันดูว่าหนึ่งสิมันยิงไข่แน่นอน เอา แบบยาหายไปหมดวะ เอาอย่าบอกผมใช้ยาไปหมดแล้วอะ ดูตรงนี้เพียบเลยกระสุนกระเนลันเชอร์ ทำไมผมจัดของมันไม่เป็นระเบียบเลยวะเฮ้ย กระสุนเอานี่มา โอเค เอา ยามา มันเป็นอันนี้มันเป็นเหมือนกล่องเก็บยานะครับ มันใส่ first aid ได้3ขวดเอา ถ้ามีขวดก็ใส่ซะ กัน โอเคเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่านะครับแม่งมาอย่างกันลูกโปเข็ม เดินลุยไฟมาเชียว โอเคออกไปข้างนอก เสร็จมันทำเละหมดเลย แล้วแม่งยังจะกระโดดมาอีกโอ้โห เดือนที่มันถล่มลงมา แม่งแล้วก็สวย โอเคไป โอเคไม่เจอแมงมุม อีกแล้วใช่ไม่เจอแมงมุมอีกแล้ว แต่แม่งอยากได้แม่งก็ยังน่าสยองอยู่ดีอะ โอเคสองเก็บซะ ตัวดีเยี่ยมมากเลยเกมนี้ต่อช่องนะ จุดที่มันเป็นกิโล ตายข้างหลังก็ตายเฮ้ยข้างหลัง ยิงเฮ้ยข้างหลังไม่เฮ้ย ผมจะต้องจะ แบบ ทำไมบางทีมันไม่นั่นวะเฮ้ย ตายหมดเนาะ แบบนี้ยังไม่ตาย ก็ต้องเข้าไปใกล้ อัดยิงทิ้งเลย โอเค ต้องอัดยิงทิ้งกันอย่างนี้เลย โอเคมีนั่นอีกแล้วกินเน็ต ทำไมกินเน็ตมาเยอะจังเลยเฮ้ย มันต้องมาทำเป็นศูนย์พิเศษแน่ๆเลยผมคิดว่าจะเป็นน่าจะไปทำเป็น ศูนย์ชิ้นพิเศษ เป็นไงในตู้มันมีอีก คือได้ว่าเยอะเชี่ยเยอะแบบถล่ม ซอมบี้แม่งเป็นร้อยก็ยังได้มั้งนะ เราเล่นไปถึงควบเป็นตัวได้แค่60 เมตร มีแค่60 เมตร โอเค ยาวตรงนี้ คงอาจจะยังไม่ใช่ยาว เอาเกี่ยวกับกุญแจไปด้วย มันคือปาคี หรือว่ากุญแจสวนเอง กุญแจสวน โอเคป่ะ และคุณพาร์คสวนสาธารณะดักคูซิตี้ โอ้โหมันนอนเฮ้ยนอนน้ำ นอนปลิงนอนปลิง พี่ปลิงเพิ่งกับหนู หนูจะไป พอผมมาเก็บเลือดก่อน แล้วก็ไปที่อื่น กินเฮิร์บ เก็บมา กินเฮิร์บ สมุนไพรสีเขียว ไป บูเฮิร์บแก้พิษได้ ทีนี้ผมจับผสมกันก่อน โอเค ผมก็จะมาแก้ภาษาตรงนี้ด้วย โอเคแป๊บนึงผมลืมดูมันเลยเมื่อกี้ แบบ ผิดเป็น start นี่ ไม่ผมกดเร็วไปไม่ดู เราต้องระบายน้ำตรงนี้ก่อนนะครับประเด็นคือต้องระบายน้ำตรงนั้นให้ได้ก่อน โอเคได้แล้ว เมื่อกี้กดเร็วไปหน่อย ก็เลยไม่ทันได้ดู โอเคประตูระบายน้ำมันถูกเปิด แต่เรายังไม่ลงไปเพราะผมต้องเอาของชิ้นหนึ่งก่อน โอเคนอนน้ำไปหนึ่งอย่าเพิ่งอยู่กับหนู หนูเข้าไปก่อน เอาเพราะเดินติด เจอเดินติด ก็โดนนะจะนอน เก็บโดนนอนใส่นอนดูซะแล้ว เอ้ยฮันเตอร์กัมมายิง ก็ยิง ผมว่าแม็กดัมเนี่ยจัดได้มันดีกว่า ลองสักหน่อย เดี๋ยวนี้ต้องลองของ เพราะผมชอบมันยังไง เป็นไง แล้วเดี๋ยวจอดนี่ผมชอบแม็กนัม คือมัน ยิงสะใจชิบหายเลย คือมันยิงแบบ มันช็อตคิว ยิงก่อนดูเลย โอ้ น่าจะแตก อะไร ลูกซองเหมือนเดิม มึงเปลือง ยิงนี่มึง มันก็จริงอยู่แหละแต่มันก็เปลืองชิบหายพวกส่วนมันคนน้อย คำสั่ง ถึง Supervisor Bravo 16อ๋อเป็นหน่วย UPCS เอ๊ะ Bravo มัน Star ไม่รู้เอ๊ะหรือมันไม่ใช่ Obtain Execute Simple โอ้ UPCS กำจัด Record Treatment Data เช็ค Guinea Pig เช็คหนูด้วยว่า เป็นไง อ๋อ อันนี้ผมไม่จำว่ามันแปลว่าส่วนใหญ่แต่เราได้รู้สึกคือมันเหมือนถูกส่งมาทำภารกิจอยู่ดีแหละ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้โดนแดก อันนี้คือผมจับความก็ได้นะ โอเค ไป เรามาแค่นี้แหละ เอากุญแจดอกเดียว แต่ไม่ยังจะเปลี่ยน ให้เราไปสู่โลกอีกโลกนึงได้อยู่กัน ทีนี้เราต้องกลับไปที่ท่อระบายน้ำนะครับ ไอ้ที่เราไปเปิดมาเมื่อกี้ โอเค ไปสิเฮ้ย มันมีฮันเตอร์เกมมา ออกมาแค่2ตัวเอง ไม่ออกมาแค่4ตัวเองมั้ง2ตัวในห้องแลบอีก2ตัวก็ตรงนี้ โอเค ก็มันน้อย แต่ก็ดีกว่าไม่ออกมาเลย ไอ้นอนได้ไหมโอ๊ยโดนดูด แป๊บนึง ไม่เลยเจอหนอนดูดจับเลย ไอ้หนอนอย่าดูดกูไอ้หนอน โอ้ไอ้หนอนเอ้ย นี่ดูกูดิ ไปแล้วไปก่อนแล้วแม่งไอ้หนอน ผมเกลียดหนอน เลยยังต้องใช้ โอเค ไปกันเถอะเอาแป๊บนึงลงผิดด้าน โอเคต้องมาดูตอนนี้โอเค ไป ลงไปข้างล่าง อยู่ก็ดาว เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย น่าจะเป็นหนอนอยู่ดีแหละ เพราะหนอนเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเดียวมัน ช้อนใช้ได้เฮ้ยไอ้หนอน หนอนปลิง หนอนดูด ชื่อหาแล้วก็ช่าง ซอมบี้แป๊บนึงผม พลาดไปหนึ่งผมพลาด คือเดี๋ยวผมเข้าไปเอา สมบัติสีแดงก่อนแล้วกัน ที่จริงมันไม่ต้องกระดานด้วยเพราะยาเรามันก็แรงอยู่แล้ว จะเก็บมาเหอะ แบบ ยิงก่อนไอ้นี่เพิ่งลุกไอ้นี่เพิ่งลุก โอเค ไปเก็บอีกอันหนึ่ง ไปทีนี้ก็จับคอมบากันซะ คอมบาซะ คอมบายโอเคไปจากช่อง โลกศูนย์สวย เป็นอุ้ย เกือบตายเกือบโดนแล้วเกือบโดนงาบแล้ว เอานี่มาก่อน เอาเตรียมไว้ ผมจะเล่นลูกกระสุน แล้วก็จะมายิงเล่นสัก 2-3 นัด1 เม็ด โดนไม่โดนไปเลย ตัวเดียวพอ อย่างนี้ลูกช้าเกิน คำนวณพลาดเลยกู ไป เสร็จละ You discard it. โอเคเรามี4ช่องครบเปล่าโอเคพอดีเลยว่ะ พอดีเลย จะได้ทำกระสุนแม็กนัมได้ทันที แป๊บนึง เอาทำไมเก็บไม่ได้ วัดอ๋อไม่ตรง แหมแค่นี้ก็เอานะ โอเคเก็บไป ทีนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นท่อยาวๆทางด้านหลังผม แล้วผมจะเก็บมันมา โอเค มันคือท่อมันคือท่อเหล็ก ไอรอนไพป์ ท่อแป๊บนั่นเอง แต่เป็นท่อแป๊บเหล็ก โอเคจะยาขวดหนึ่ง โอเค แป๊บนึงผมจับคอมมาก่อนด้วย จะได้ไม่ต้องเปลืองช่อง นั่นแหละ นี่ก็เก็บไอ้เจ้านี่มา แล้วก็เอา ไฟแช็กมาด้วย เอาไฟแช็ก นี่ แค่นี้แล้วก็เอา ไอ้นี่มาด้วย พอเราผมจะเอามาเก็บยาใส่ เก็บใส่ยา ได้แล้ว ไป ทีนี้เก็บมันก็ดีซะ เพราะเราคงไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้ โอเคไปกัน ทีนี้เอาไฟแช็กที่ได้มา จุดเผามันซะตรงนี้เลย โอเค ท่อแบบมา แทงเข้าไป แทงเข้าไป งัดได้เว้ย น่าจะงัดไม่ได้ โอเค มุดเข้ารู กินดาว จะมีกระดาษโน้ตอยู่ ซึ่งคือ Supervisor Report ยังมีสิทธิ์ไปติดโน ฉันไม่รู้เกี่ยวกับมันมาก โอ้โห นี่น่าจะเป็น ทดลองเรื่องเกี่ยวกับไวรัสแล้วก็ครับ แล้วก็ การสร้างเหมือนการสร้างนิมิสิต ซึ่งได้ผล เพราะมัน เล่นสเละเลย คลิปไป ภาคี แล้วกุญแจดอนที่เราต้องการ ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ออกเดินทาง เอาแป๊บ เนี่ยแม่งกวนตีน กูอยู่แม่งไม่ติดต่อ กูก็ออกไม่ติดต่อมา
All supervisors, mission terminated.
เฉย
Return immediately. Repeat. All supervisors return immediately. Over.
อ๋อ น่าจะติดต่อถึง supervisor ครับ ซึ่งน่าจะเป็น ไอ้นี่แหละ คนที่ตายอยู่ในห้องนี้ ซึ่งก็ตายแล้ว คือมันทดลองกับหนูตะเภาคนนี้เสร็จแล้ว ทีนี้มันก็ไปทดลอง พวกพืชพวกสัตว์ต่อเสร็จแล้วก็ นำมาใส่กับนิมิสิต
I'm quite impressed you've managed to stay alive up until now.
จนกลายเป็นนิมิ สิต อันนี้โคไล
And you seem to be doing a pretty good job of looking out for yourself. How about helping out?
I have no intention of helping you.
Because we're nothing but pawns in all this?
In a manner of speaking, you are. Our employers wanted a detailed analysis of the zombie beings which were created through infection by the T-virus.
You're saying that they deliberately sent in a military unit to be butchered by their creations?
Not exactly. Although the conditions encountered on this operation were extreme, it was an unexpected outcome that the team would be wiped out. We were only required to collect live data from the subjects.
Oh!
มันจะร้องทำไมวะเนี่ย
Another mutant!
อยู่มือร้องเฉยเลย โอเค แล้วที่นี่มันกำลังจะถล่ม หรือเปล่า เพราะเห็นมันสั่นๆ มันจะถล่มก็ช่างแม่งมัน ร้องอยู่แล้ว แค่นี้ทำเป็นร้องโอ้โห cutscene มา cutscene มาแล้วไง
Going on?
เกิดอะไรขึ้น เอาพื้นดินยก โอ้พื้นดินยกยกแล้วก็ยก มันขึ้นหนอนยักษ์นั่นเองท่านผู้ชม นั่นอะไรน่ะ ปากแม่ง นึกถึงพวกหนังโอ้โหเป็นตัวตรงนี้ เม็ดหนึ่ง2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ด 5 เม็ด เดี๋ยวเราไปจับกันดู แต่ลูกสมุนตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวทูเดี๋ยว โอ้ reload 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 ได้อยู่มันรีเอง จะมาตรงไหน จะมาตรงไหน มึงมาตรงนู้นมึงมาหลังกูมึงมาหน้ากู ปึ๊บ แตก อย่างรวดเร็ว เพราะมันเป็นปืนแบบนั้นเอง บางคนเขาใช้อันนี้ก็ได้อะไรนะ grenade launcher ผมบอกเองก็เคยใช้แต่พอมันเล่นมันต้องปุ๊บรู้ทันทีเลย สะใจกว่าเยอะแม็กนัมเนี่ย ลูกสนก่อนเลย อย่างแรก พอลูกสนหมด ลูกสนมาหมดแล้ว โอเค เป็นรั้ว ไอ้หนอนหนอนหนอน เฮ้ยหนอนอย่ามายุ่งกับกู ไม่หนอนเอาเฮ้ยหนอน จะปั๊มก่อนก็ดีนะแต่ผมว่ายัง ดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวปั๊มเลยก็ดีว่ะ ปั๊มเลยก็ได้ประเด็น เพราะผมตาย ขากลับผมว่ามีโดนแน่นอน ปั๊มไปก่อนเลย ผมว่าขากลับเนี่ยมีโดนแน่นอน ไป ยิงขา ไม่ถึงสถานหรอก มันอยู่ไกล ระเบิดหัวไปตัวหนึ่ง เอาไปดึงปืนมันลั่น ปืนมันปุ่มค้าง แตกสอง สวยไม่สวย โอเคป่ะ โอเคป่ะ สมบัติยัง โอเคโหลดซะ เดี๋ยวตกศูนย์ก่อน ภาคี กุญแจปาก โอเคทิ้งไปเลยเพราะมันไร้ประโยชน์ โอเคไป เฮ้ยตัวอะไร อ้าวเฮ้ย มันเป็นหนอน เฮ้ยมันสิทธิ์ อ้าวมันจับแล้วโดด จับโดด ต่อ จะเอาไง ก็นอน พาเขาโดดลงไปดิ กระโดด แน่จริงมึงตามกูมาดิ สตาร์หนี เฮ้ยมันไม่กล้าโดด คือมันไม่กล้าโดดเองประเด็น โอเคไป วิวก็ได้เดอร์ โอเค อันนี้คือเป็นทางไปได้อยู่ นี่คืออะไร ของเซฟ งั้นเป็นว่าผมจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ก็ดีกว่านะครับ พบกันใหม่พี่นะครับกับ Resident Evil 3 4นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ